ก่อนชมความมันบนเวทีนะครับขอบพระคุณเพิ่มเติมครับค่ายมวยสิงห์มาวินครับโดยเสี่ยหนึ่งทัชนนท์คชชาสุวรรณ ค่ายมวยพอหอมกลิ่นคุณชัยพยับหอมกลิ่น กาแฟคอฟฟี่ไลท์วัวชนคนสู้เหมาะสำหรับท่านชายมีส่วนผสมของโสมกระชายดำถั่งเช่าเห็ดหลินจือสนใจโทร 0652892899 ชุดกีฬากีฬาตอบสนองทุกจินตนาการแบบไร้ขีดจำกัด บริษัทพนมนาคราชจำกัดบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างอาคารที่ไม่ใช่ที่พักอาศัย SP Warehouse เจ้าของเดียวกับ SP กันศาสตร์โดยเสียสมพรแก้วรัศมีโชติรับสร้างโกดังอเนกประสงค์ทั่วประเทศครับมั่นใจสร้างจริงรวดเร็วมีคุณภาพโทรศัพท์ก็ 0847613333
อ้าวครับจังหวะนี้ยังไงครับ เกี่ยวแล้วก็ยกเททิ้งลงไปก่อนครับ ทางด้านคมกิจ เหนือเพชรยังคงเดินเหมือนเดิมครับต่อยหมัดบวกศอกขึ้นมาครับคมกิจครับ ชีวิตคิดบวกแล้วครับไปต้นขาเจอแข้งคืนไปต่อยไม่โดนโดนศอกครับ
ไกลเป็นหลุดเป็นหลวมเลยนะครับ เร่งรีบมากๆครับถีบซ้ายครับคมกฤต เตะพับในครับเหนือเพชร คมกฤตถีบไม่ถึงครับแล้วครับถีบจิกมาครับ เหนือเพชรพดโดนแล้วเอาคืนครับหมัดกับเข่า พยายามจะหาเหลี่ยมตีนะครับแล้วครับได้เข่าขวาทีหนึ่งครับ
วันนี้นี่ถือว่ามาแบบงานละเอียดเลยครับทางด้านเหนือเพชรครับ เตะเจาะยางครับขยับมาจับวงในตีครับเจอศอกครับนี่ครับแก้ตามตำราเลยครับ มวยเข่าแก้ด้วยศอก
งัดศอกซ้ายครับแล้วถีบซ้ายครับ เตะขวาครับ ไปเกือบไปมุดหัวครับเข่าขวาของคมกฤต แยกออกมาครับ ถีบซ้ายครับคมกฤต โดนหมัดของเหนือเพชรครับ และกดแขนเอาไว้ครับไม่ยอมให้คมกฤตขึ้นคอครับ แต่ก็พยายามสร้างจังหวะตีเข่าอยู่ครับคมกฤต เอาละครับทีมงานนี่โบกใหญ่เลยนะครับโบกให้เดินฮะ แทงเข่าขวาครับรู้เข่ารู้ราวครับชกมวยอ้าวลูกนี้กรรมการว่ายังไงครับขา เอาละครับโดนบ่นนะครับโดนบ่นครับเพราะว่าขานี่ไปขัดเขาไว้ครับ
เอาครับ ตัวเองโดนบ่นแต่ทางฝั่งของเหนือเพชร อยู่ดีๆก็เริ่มลุกช้าเฉยเลยครับโดนเข่าครับวงในครับเอาครับยังไงครับ มันจะเป็นคนละครึ่งทางหรือหนังคนละม้วนหรือเปล่าครับ
ดักทีบเอาไว้ครับเหนือเพชร เตะขวาครับคมกฤต ขยับพยายามโอ้ศอกซ้ายครับ ยังครับยังทื่อดังดื้อยังเถียงครับ พยายามจะโยนเข่าซ้ายครับคมกฤตครับ ตีเข่า เข่าซ้ายเข่าซ้ายเหน็บมาครับ
เอาครับแยกก่อนครับ วนมาหาจังหวะถีบซ้ายครับ เหนือเพชรคมกิจขยับเข้ามาจะสับศอกครับเกาะในบิดล้มลงไปอีกแล้วครับ โอ้นี่ครับล้มหลายๆครั้ง ทำให้เรี่ยวแรงเนี่ยมันหล่นลงไปตามพื้นได้ครับ ไปต่อครับลุกมาเจอถีบสกัดเอาไว้ เหนือเพชรเริ่มหายใจยาวๆครับคมกิจ ตั้งไว้โอ้เจอศอกของทางด้านเหนือเพชรเข้าไปครับเตะซ้ายบล็อกได้
ยังอันตรายอยู่ครับอาวุธของเหนือเพชร แทงซ้ายครับก่อนจากครับ พักสักครู่เดียว ท่อน้ำไทยเกียรติเพชร TKO ครับททบ5กฎหมายเลข5ครับโดยโปรโมเตอร์เดียเกียรติเพชร ได้รับการสนับสนุนนะครับจากโปรโมเตอร์ชุนเกียรติเพชรคุณคำจันทร์สาวคำเขตพร้อมทีมงานครับ บุกหนักเลยนะครับในยกที่ผ่านมาของคมกฤษ ระยะห่างนี่ยังมีลูกหนักครับเหนือเพชรเพราะฉะนั้นต้องบดให้เหนือเพชรหมดแรงครับก็แผนใครแผนมัน
นี่ครับช่วงพักยกติวเข้มครับ เอกปัตตานีครับเซียนเอกปัตตานีครับมาติวให้กับทางด้านเหนือเพชรครับ นี่ครับ ต้องดุดันครับเวลาสอนเพราะว่านักมวยเนี่ยหรือว่าไม่ต้องนักมวยก็ได้ครับลองเราออกกำลังกายหนักๆแล้วมานั่งอยู่เนี่ยหูมันจะอื้อครับพี่ป๋องครับต้องตะโกนหน่อยครับ
สอนมวยนี่หน่อมแนมไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ต้องกระตุ้นนี่ต้อง ให้นักมวยนี่แบบ รู้เรื่องอะครับ เอาละครับ ยกที่ 4ครับ ตามต่อครับขอบพระคุณครับผ้าเบรกคอมแพคเบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นในคอมแพค เครื่องปรับอากาศแอร์กรีติดแอร์กรีดีคูเวอร์มีอินเวอร์เตอร์ทุกตัว
ดูครับวงในครับ จังหวะประกบในอย่างเดียวแล้วครับทางด้านคมกิจครับนี่คือแผนคือกลยุทธ์ครับส่วนทางด้านเหนือเพชรครับยังมีแข้งกับศอกครับสกัดเอาไว้ครับยังไม่เข้าถึงตัว หมัดซ้ายรวบวงใน รวบลัดล่างไว้ครับนี่ครับปิดเกมเดินเกมบุกของท่านคมกิจไว้ก่อนครับเหนือเพชร ถีบซ้าย
โอ้ยแม่เข่าลอย2ชั้นครับสวยงามครับ หมัด 1-2 ของเหนือเพชรไม่ถึงครับ ใครออกครับใครออกครับถีบซ้ายครับ คมกฤษ ก็ประมาทไม่ได้ทั้งคู่ครับ เอาละครับโดนเตะกินเปล่าครับ ทีมงานก็สั่งให้คมกฤษเดินนะครับเอาละครับ ศอกกับศอก
โอ้ดักเอาไว้สวยครับ ศอกของเหนือเพชรครับ คมกฤษ เจอทีบเอาไว้ก่อนครับหาช่องเข้ายังไงครับเตะหลุดครับทางด้านเหนือเพชร แต่ก็ยังไม่ได้เสียหายอะไรครับตัดล่างแล้วจะเบิ้ลขึ้นบนเนี่ยก็ยังไม่ได้ครับ มองทีมงานทีหนึ่งแล้วก็เตะซ้ายทีหนึ่งครับคมกฤษครับ ดูค่อนข้างลังเลเหมือนกันครับจังหวะนี้เตะเขาเสียหลักเองครับเหนือเพชร
ดักทีบซ้ายครับเหนือเพชร เอาได้แข้งขวาครับคมกฤต ดักถีบซ้ายเอาไว้ เหวี่ยงศอกซ้ายอีกแล้วครับ กอดไว้แล้วตีเข่าตีซ้ายตีขวาครับเหนือเพชรตีเข่าขวา ชัยยุทธขานเรศครับ ถือว่าเป็นกรรมการคุณภาพน้ำดีในวงการมวยอีกท่านหนึ่งครับประสบการณ์สูง
จังหวะเหวี่ยงศอกของทางด้านเหนือเพชรนี่ อาจจะไม่เข้าเป้าครับแต่ก็ ขู่ทางด้านคมกิจไม่ให้เข้าถึงตัวได้ง่ายๆเหมือนกันครับ ทำลายจังหวะคู่ชกครับเดินต่อครับเจอถีบซ้าย ยังไงดีครับเตะซ้ายครับฉลับนวมนิดนึงเข้ามาเสียบเข่าครับทางด้านคมกิจ
แหมมันเดินเดินหยุดนะครับ ออกไม่ออกครับออกไม่ออกตัดลำตัวครับเหนือเพชร ถีบเตะไม่เข้าครับคมกฤต ยึกยักสับศอกครับแล้วก็อุ้มเอาไว้ ทำให้คมกฤตก็ตีลำบาก
แยกมาครับสับมือครับเดินต่อ พยายามสับศอกเตะนี่ก็แม่อาวุธมันดูเบาแล้วครับ แทงเข่าซ้ายครับ แทงได้สำหรับทางด้านคมกิจสลับเท้าเจอถีบไว้อีกครับ เหนือเพชร ขยับมาเดินบ้างครับ กระชับพื้นที่เข้ามาครับตัดไปที่แคบลงเจอถีบสกัดไว้ก่อนครับแล้วก็หมดยกที่4ครับ โอ้ครับ ดูจังหวะภาพช้าหน่อยครับสับศอกหลุดแล้วโดนแข้งขวาครับ ไปขวามาเลยก็จะเกี่ยวไม่ได้ครับเข้า102ชั้นครับแม่ดีครับ ดีมันยังโดนไปปลายเข่าครับเตะซ้ายฉลับเข้าค้างเหมือนกันครับของทางด้านเหนือเพชร สับศอกซ้ายครับนี่ครับ ต่างฝ่ายต่างตั้งศอกครับ ต่างฝ่ายต่างโดนครับนี่กระซิบกระซากันครับ ว่าเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อดีครับ
ครับผม
ชวนเพื่อนเที่ยวครับ
หน้าตาทุกคนนี้ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขแหละครับ สวรรค์ของนักเที่ยวครับประเทศไทยครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับ4ยกครับ มาลุ้นเชียร์กันต่อในยกสุดท้ายครับขอบพระคุณครับทวินบริษัททวินสเปเชียลจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล ขอบคุณเสียสมพรแก้วรัศมีโชติครับจาก SP Warehouse สอบถามไปที่ 0847613333 นะครับใครจะ สร้างโกดังอเนกประสงค์นะครับรวมไปถึง SP กันศาสตร์ด้วยนะครับเจ้าของเดียวกันครับ
มาดูกันครับ3นาทีสุดท้ายครับ ยกที่5ตอนนี้สถานการณ์นี่บีบให้ เหนือเพชรนี่ต้องเดินไล่ต่อยแล้วครับ เอาครับ คมกิจตั้งรับเตะแล้วดักศอกเอาไว้อีกครับโอ้โห โดนไปดอกนี้นี่ทางด้านเหนือเพชรแตกหรือยังครับ หรือว่ายังเหนียวอยู่ครับยังครับ ไปต่อครับเดินเข้าหา ขยับแข้งซ้ายเตะมาตัดลำตัวแล้วก็กอดเอาไว้ครับ เคาะหน้าไปทีนึงครับพี่จะกอดอะไรดักหนาครับ
ไม่แตกครับแต่โมโหครับเหนือเพชร ทำอะไรไม่ถนัดนะครับเพราะว่าคมกริชกอดเอาไว้แยกออกมาอีกครั้งหนึ่งครับชัยยุทธคำนเรศ จบจากคู่นี้ครับคู่เอกคู่ไฮไลท์ครับเพชรก้องฟ้าเจอกับสุดหล่อครับไฟแตกหักเลยครับ
ถีบครับแล้วก็วนออกครับทางด้านคมกิจครับ นี่ครับ ปิดเกมเดินเกมบุกของทางด้านเหนือเพชรไว้เลยครับ โดยการกอดรัดฟัดเอาไว้ครับ ขยับดักเตะซ้ายแล้วก็กอดเอาไว้อีกครับนี่ครับไม่รู้จะทำยังไงครับ เหนือเพชรครับโดนล็อกคอแกก็เอานวมไปกระแทกหน้าครับ ประมาณว่าโอ้ จะรักอะไรกันนักกันหนาครับนี่ครับ แยกก่อนครับ ไปต่อครับเหนือเพชรนี่ไม่ท้ออยู่แล้วครับ แต่ปัญหาคือไม่ได้ระยะต่อยครับพอถึงระยะโดนรวบแล้วก็ดันเททิ้งลงไป นี่ครับมีกดลงมาแล้วตีเข่าด้วยครับของทางด้านคมกิจครับ ก็จบจากคู่นี้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับภาคแตกหักครับ ระหว่างทางด้านสุดหล่อกับเพชรก้องฟ้าครับ ส่วนบนเวทีตอนนี้นี่ก็เหลือประมาณสัก45วินาทีครับ ก่อนจะหมดยกสุดท้ายครับ เอาครับจะมีช็อตมหัศจรรย์สักช็อตไหมครับสับศอกครับ เหนือเพชรเตะขวาไปแม่ดันไปก้ม จะมารัดเอวครับแม่เกือบครับ เกือบก้มไปรับแข้งของทางด้านเหนือเพชรครับ เร่งไว้ครับ ช่วงท้าย ซ้ายครับ นี่ก็โดนเหมือนกันครับ
เลือดก็ไหลออกมาไปทางครับ แยกออกมาครับ ก็พยายามกอดเอาไว้ <laughs> โอ้ ไม่ยอมปล่อยครับ ตีดังเลยครับ ไปครับไปต่อครับเหนือเพชรเจอศอกซ้ายครับเนี่ยครับเร่งรีบ แล้วก็หมดยกที่5ยกสุดท้าย เดี๋ยวรอดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ นี่คือรองคู่เอกของรายการวันนี้ ทำหน้าที่เสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยครับ ชัยยุทธคำนเรศ รวบรวมคะแนนจากด้านล่าง3ท่านแล้วก็หันไปชูมือที่น้ำเงินครับ คมกฤตเจพาวเวอร์รูฟภูเก็ตเป็นฝ่ายชนะคะแนนเหนือเพชรกีฬาสปอร์ตไปได้ ก็ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ พักกันสักครู่เดียวครับ